หลังจากเมื่อวานตัดกันไปอย่างทุลักทุเล <laughs> ก็คือตอนแรกกะว่าลูกชายมันมามันก็ง่ายไงเพราะว่ากำลังมันเยอะ อันนี้พอลูกชายไม่มาลูกชายลงปทุมไปก่อน ก็เหลือแต่พ่อ กับลูกสาวซึ่งมันก็คง โอ้ ตัดกันอย่างทุลักทุเลอันนี้ก็จนจะได้แล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับ ก็อยู่ในสวนนี่แหละครับเล่นกันตั้งแต่เช้า อันนี้น่าจะสักครึ่งเดือนได้ปะไม่แน่ใจนะประมาณนั้นครับ มันก็มีไปเรื่อยๆนะวันนี้ผมก็แต่งโคนแต่งอะไรต่ออะไรไปเตรียมใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มันละครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะออกเครือละ อันนี้ก็เช่นกันนะฮะก็คือมันก็จะมีเป็นแถวยาวไปอย่างเงี้ยครับผม มันฉะนั้นมันก็จะทยอยแก่วันละเครือ2เครือ เพราะว่าเราขายเองเราก็วางแผนไว้อย่างนั้นถ้าให้มันแก่วันละ50เครือเราก็คงขายไม่หมด <laughs> อันนี้ก็ตัดได้แล้วนะ อันนี้ที่จริงมันตัดได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยว จัดการเครือที่บ้านก่อน ยังพอปล่อยไว้ได้อีกสักอาทิตย์หนึ่งอันนี้ แต่ก็ไม่แน่อาจเดี๋ยวมันถ้าลมแรงๆก็ต้องดูก่อนอาจจะล้มไปก่อน ครับเมื่อวานก็คือที่มันล้มก็คือ ไม้มันหักเพราะว่ามันหนักมาก อันนี้ก็ประมาณเดี๋ยวให้ผมกะก่อนนะ สัก70 โลไม่แน่ใจนะฮะเราประมาณการคร่าวๆเพราะว่า มันหาบเมื่อวานหาบ2คนโอ้ย โอ้ยจะหมดแรงครับ <laughs> นี่เมื่อวานตัดกอนี้ไปครับตัดปุ๊บก็แยกหน่อนะครับตัดแล้วก็แยกหน่อไปปลูกต่อครับ นี่ฮะก็ปล่อยไว้2ต้น เดี๋ยวเอาเชือกมาลังดัดมันซะหน่อยให้มันหนีบเข้าหากันครับ หรือไม่ก็ปักหลักรอไว้เลยมัด มันจะได้เป็นปณิทิทางที่กำหนด โอ้เดี๋ยว ดูก่อนมันน่าจะตัดได้แล้วนะอันเนี้ย อีกสักไม่กี่วันเนาะอ้วนใหญ่แล้วครับผม ก็ หวีนึงก็30 กว่าลูกแล้วครับโดยประมาณ ครับอันนี้ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าต้องสังเกตดูดินผมฮะดินผมดูมือผมนะ คือมันเป็นดินที่เราปรับปรุงคุณภาพเพราะฉะนั้น เมื่อปลูกเสร็จก็ไม่ต้องดูแลมันมากนักครับผม ก็แค่ตัดหญ้าถางหญ้ามันบ้างอะไรอย่างนี้แต่ไม่ต้องถึงขนาดให้เตียนนะครับ มันก็ได้นะ ถามว่าหวีละ160 บาทอ่ะ10 หวีก็ 1,600ครับจบขายเอง ใครบอกขายไม่ได้บ้านผมขายได้อะขายอยู่อย่างเงี้ยครับ ถูกไม่ขายถ้าถูกเอามากับบ้าน <laughs> คือเราไม่อยากจะขายถูก เพราะว่าเราเหนื่อยครับปีนึงเราดูเอาก็แล้วกัน ปีนึงก็ได้เครือนึง ครับไปขายหวีละ20-30 บาทโอ้มัน ไม่ใช่ละนิยายโม อันนี้ก็ขุดหน่อออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหยุดแล้ว เพราะว่ามันตั้งปลีแล้ว มันน่าจะมันออกปลีแล้วไง พอมันออกปลีปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมาฝังไว้ครับ ปั้นปุ๋ยมาฝังไว้สัก4ก้อน คือส่วนใหญ่ผมใช้วิธีฝังปุ๋ยนะ ปั้นเป็นก้อนๆมา มันจะมีโพแทสเซียมฮิวเมต มีปุ๋ยสูตร แล้วก็มีอะมิโนครับผม ปั้นเป็นก้อนแล้วฝังไว้ให้มันกิน ครับ4ก้อนพอ แล้วก็ไม่ต้องใส่มันอีกเลยครับ เราทำแบบเนี้ยก็บอกหลายๆคนเนาะ เนี่ยครับ รายได้ถามว่าได้กอละพันต่อปี10กอก็หมื่น100กอก็แสนอ่ะ ผมก็บอกอย่างนี้แหละครับ คนอื่นจะเชื่อไม่เชื่อผมทำได้อะ เนาะ นี่คืออาชีพเกษตรครับ ดูแลจริงๆ แต่ก็ไม่ถึงกับดูแลแบบโอ้โหบ้าบอ บางคนแม่งคิดเยอะก็ไปวางระบบน้ำอะไรต่ออะไร อันนั้นให้เป็นธุรกิจส่วนใหญ่มันไม่ค่อยรอดครับ เพราะคุณทุ่มเทไปเยอะ นี่พอเกิดปัญหาล้มเกิดปัญหาลม ขาดทุนมันเข้าเนื้อเยอะ แต่ถ้าปลูกอย่างผมเนี่ย ปลูกแล้วทิ้งเลย ครับ ก็มาดูแลให้น้ำบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ประเด็นสำคัญคือผมปรับปรุงคุณภาพดินเอาไว้ดี เพราะฉะนั้น ปลูกยังไงมันก็ใหญ่ครับ นะฮะ จริงๆนี่คือกล้วยหอมที่ไม่ต้องดูแลเยอะครับ ที่จริงมันควรจะห่อนะ แต่บางทีผมเหนื่อยไง มันงานคนเดียวอะครับ กล้วยน้ำว้าก็กระท่อนกระแท่นเหลือเกินช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดูแลครับ ก็เพราะว่างานของขายของมันก็เยอะเนาะ นี่ก็คือพวกนี้มันจะตัดได้เป็นแถวๆยาวไปโน่นยาวไปหน้าบ้านแหละครับ เนี่ยมันก็เลาะกันไปเรื่อยอย่างเงี้ย เนาะ อย่าถามหน่อครับ ตอนนี้หน่อไม่มีขายครับหน่อหมด <laughs> มันหมดจริงๆครับขุดไม่ได้แล้ว ก็พยายามที่จะเพราะว่ามันมีเครือเยอะครับ ก็พยายามแซะแซะมันก็รีบไปเล็กไปครับ ก็ช่างมัน เนาะ อ่ะนี่คือกล้วยหอมคาเวนดิชครับ 0809898770 ครับ